ใครที่กำลังตามหารองเท้าแตะแบบสวมนะฮะที่ใส่สบาย support ดีพื้นนุ่ม ไม่กัดเท้าไม่เจ็บเท้าไม่ปวดเท้าใส่ได้ตลอดทั้งวัน พื้นสูงนะฮะใส่แล้วดูสูงนะฮะแนะนำรองเท้ารุ่นนี้เลยนะครับ Manner จากแบรนด์ Rubber Soul นะฮะเป็นรองเท้าแตะแบบสวมเป็นลายพรางนะฮะมีสองสีสีดำกับสีขาวนะพื้นนุ่มมากนะครับ มีความยืดหยุ่นนะ support เท้าได้ดี ใส่แล้วดูสูงดูเท่ดูดีนะครับ นี่นะด้านหลังนะครับ บริเวณพื้นรองเท้านะครับ เป็นปุ่มๆนะสำหรับนวดเท้านะใครที่อยากจะได้รองเท้าแตะใส่แล้วดูสูงดูเท่ดูดีนะใส่สบายเนี่ย ผมปักตะกร้าไว้ที่หน้าคลิปนี้แล้วนะครับ สั่งซื้อได้เลยตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นลดราคาอยู่นะฮะเป็นรองเท้าจากแบรนด์ Rubber Soul รุ่น Manner นะฮะรองเท้ามีตั้งแต่เบอร์ 8 เป็นต้นไปนะใครที่เท้าเล็กนี่อาจจะไม่ได้ใส่นะครับ ใครที่เท้าใหญ่ตั้งแต่ 8 นะถึง 12 นะก็สั่งได้เลยนะเป็นรองเท้าที่นุ่มมากๆนะครับนี่นะครับนุ่มจริงๆครับ ไม่เจ็บเท้าไม่ปวดเท้านะใส่แล้วสบายเท้าดีนะฮะนี่นะครับ ใส่แล้วดูสูงดูเท่ดูดีนะฮะสำหรับใครที่อยากจะใส่รองเท้าที่ใส่สบายนุ่ม support เท้าแล้วก็เพิ่มความสูงนะฮะแนะนำรองเท้ารุ่นนี้เลยฮะ Manner จากแบรนด์ Rubber Soul นะฮะชอบมากๆเลยฮะถูกใจจริงๆครับ Rubber Soul รุ่น Manner